สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้อยู่ช่องฝาแฝดแสบ Channel นี้เราจะมากินเป๊ปซี่เราจะแข่งว่าใครเลอเราจะแพ้
ฝาแฝดแสบ Channel
แต่ถ้าเกิดจะเลอเป็นเสียงสัตว์อ่ะไม่แพ้นะครับ
อ่ะว่าแล้วก็หยิบเป๊ปซี่ขึ้นมากินกันเลย
เอาแล้วก็ไป
ใครเลอต้องมาหน้ากล้องนะครับใครเลอต้องมาหน้ากล้องนะ เลอเป็นเสียงสิ่งต่างๆนะกินทีละอึกห้ามกินอ่ะกินยังไงก็ได้อ่ะโอเคกินเลย เฮ้ยดูหน้าดูหน้าแต่ละคนดูหน้านะไม่มีใครเลยนิ่งมากนิ่งมากดูมาครับนิ่งมาก แต่ละคนนิ่งมากเออ มีอาการแล้วไอคนนี้มีอาการ โอ้ยไม่มีอาการเลยครับทุกๆคน อร่อยไอ้น้องอร่อยไหม ก็นิ่งมากครับโอ้ย อ่ะใครจะมีเสียงสัตว์วิ่งมาที่หน้ากล้องแล้วเลยเป็นเสียงสัตว์ เออเออเออ เออมีใครเลยไหม โอ้นิ่งมากเพื่อนๆ เอ้ยเอ้ยใครเลยใครเลยใครเลย
น้ำกัดกระเพาะจัด
ใครเลยเมื่อกี้
ไม่ได้เลย
ไม่เลย คำพวกมือว่ะ กัดกระเพาะจัดแล้วกินพวกกินปลาผัดเผ็ดเอง มองมองอะไร
อ้าวใครจะเริ่มมา ก็จะเริ่มวิ่งมาเร็วๆจะเริ่มวิ่งมา เร็ว
โอ้ยปวดท้อง ยัง
เออยังยังยัง ไอ้จะ ไอ้จะเลยวิ่งมาเดี๋ยวดูปฏิกิริยากันนะครับเพื่อนๆนั่งกันนิ่งเลย อรุณ อรุณวิ่งมาเลย จะเลยก็เลยเอาเลย
อืม
น้องเลยไหมนิ่งมาก บังก๊อฟ เอ้ยนิ่งมากทุกคนนิ่งมากดูดูคนนู้น
เสร็จท้องคิดกัดจะเลยยังไงดีวะ
นิ่งมากนิ่งมาก อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครจะไม่มีใครยอมแพ้ใครอ่ะ เอ้ย เออ ก็น้องออกน้องแพ้ น้องออกแล้ว บังคับยังไม่แพ้นะบังคับกลับมา อ่ามาดูบังคับมานั่งเออแบบนี้แหละสนุกสนาน อ่ามาเลยสามคน น้องไม่ไหวไม่ต้องกินแล้ว
ป๋า จริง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 น้องมันเลยสองครั้ง
เออเออเอาเอาเอาโอเค แล้วใครจะเลอะอีกไหม เดี๋ยวสำลักลูกเดี๋ยวสำลักกินดีๆไอ้น้องแพ้ไปแล้วหนึ่งเอา เอ้ย ใครจะเหลือ ใครจะเหลือ ถ้าจะแพ้ก็เลอซะมาเลอซะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องฝาแฝดแสบ Channel ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปทั้งกินทั้งเล่นทั้งสนุกสนานเฮฮาปะปนกันไป
ใครมันจะยอมอีกวะเนี่ย ว่าถ้ากินหมดก่อนล่ะ
อันนี้นิ่งเลย
ถ้ากินหมดก่อนล่ะ
หมดก็คือนั่งพักสองนาที ดูปฏิกิริยา จะเลอะไหมเนี่ยรุดเลยไหมไอ้เนี่ย อันก็เลยไหมครับเฮ้ยเฮ้ยใครใคร น้องไม่ไหวไม่ต้องกินแล้ว
เอาเลยเคยฟัง
อ่ะเร็วเร็วเร็วๆใครจะเลอะไหม เออเรียบร้อยไปครับ
ขำมาก
ไปครับคนที่สองแหวะอ่ะมานั่งใกล้กันอันนี้คือผู้ชนะระหว่างศึกชิงที่หนึ่ง เหลือศึกชิงที่หนึ่งสองคน โอ้ยสั่นกระดกสุดๆเออเอ้ยก๊อฟเอ้ยมองใหญ่เลยเว้ยเอาไงวะสองคนนี้ เอาแล้วกระดกเอ่อใครชนะ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะในช่องฝาแฝดแสบ
ขำไอ้น้อง
Channel เอ้ยบิดกันใหญ่เลย บางก๊อฟก็ไม่ยอมแพ้บางก๊อฟมองกล้องหน่อยลูกเอากระดก
กอบกินบ้าง
อ่าดวลเลยตัวต่อตัวอ่าฟันกระดก
ใครกินหมดก่อน
อ้าวก๊อฟกระดก
ปวดท้อง
อ่าโอเคโอเคโอเคไม่ไหวพักอ่ะยอมยอมเพราะเราอ่ะยอมออกมา อ่ะยอมบังก๊อฟออกยอมออกไปแล้วสรุปผู้ชนะได้แก่บังเฟาซันโอ้ยสุดหล่อของเรา โอ้ยไหนทำเสียงทำเสียงได้สักอย่างเสียงอะไรดี เสียงได้ดีอ่ะคิด อ่ะเสียงมาเสียงอะไรเสียงอะไรดี
ยังไงวะ คิดไม่ออก
อ่ะคิดอ่ะคิดให้นั่งคิดอ่ะนั่งคิด
เอ้ยแฟนน้อง
อ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเร็วๆ
อะไรนั่นแหละ
เสียงอะไร
อ้า
<laughs>